สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะครับในช่วงของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนมากับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวเมษและก็ลัคนาเมษนะครับ มีดาวทั้งหมดสองดวงมีการโคจรยกย้ายราศีนั่นก็คือดาวเกตสุริยะและก็ดาวศุกร์ดาวศุกร์นะครับจะโคจรผิดปกติโดยการเดินหน้าอย่างรวดเร็วคือสอเสือคือเสิร์ชนะครับจากราศีกุมขึ้นไปที่ราศีมีนส่วนดาวเกตจะออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนเดินทางแบบเขาเรียกว่าย้อนกันนะแล้วไปเจอกันอยู่ที่ราศีมีนตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายกันเลยนะครับ อิทธิพลของชาวเมษลัคนาเมษนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวคือดาวอังคารเลขสามได้โคจรอยู่ที่ราศีกุมเป็นภพเรือนลาภะที่เป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับก็ได้ตำแหน่งลาภะด้วยหมายความว่าชาวเมษลัคนาเมษค่อนข้างมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับกับในเรื่องของตัวตนความสำเร็จของคุณมีณเมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนที่ดีแถมยังมีดาวศุกร์นั้นโคจรกุมร่วมด้วยในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนเลยก็คือเกือบทั้งเดือนทำให้ชาวเมษลัคนาเมษมีโอกาสมีทิศทางมีแนวโน้มอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันแบบค่อนข้างมีโอกาสนะครับในทิศทางที่ดีมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนคอยช่วยเหลือมีเพื่อนคอยแบบเป็นเพื่อนคู่คิดคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณมากๆเลยเพราะว่าได้ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนลาภะมีโชคมีลาภกับตัวตนของตัวคุณเองมีเสน่ห์เมตตาแล้วยังได้คู่มิตรที่มันเป็นดาวคู่มิตรเสน่หาด้วยดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยมีโอกาสในทิศทางที่ดีมากๆเลยในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองนะครับจะได้รับความแบบใส่ใจดูแลกับบุคคลรอบข้างมากขึ้นให้การสนใจกับบุคคลรอบข้างนะครับทำอะไรค่อนข้างดูดีมีออร่าแล้วก็มีในเรื่องของ ตัวตนนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวแต่ฟังแล้วอย่าเคลิ้มเพราะอิทธิพลของดาวเนี่ยกุมกันอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยทั้งหมด สี่ห้า ดวงเลย ห้าดวงนะครับเยอะมากๆเป็นดาวที่มาชุมนุมกันแล้วเป็นดาวที่ไม่ได้จะถูกกันทักสักเท่าไหร่นะมาปะทะกับลัคนาของคุณเนี่ยมีดาวมฤตยูดาวพุธดาว เกตดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวราหู ซึ่งดาวราหูเพียงดวงเดียวเนี่ยที่ไม่ถูกกับดาวดวงอื่นๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษต้องระมัดระวังในเรื่องของการดำเนินชีวิต ดาวราหูกุมลักษณ์เนี่ยนะครับมันก็เข้ากฎพินทุบาทตนุรักษ์อยู่แล้ว แต่ยิ่งมันมีดาวพุธเข้ามาเป็นคู่ศัตรูกัน ระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันด้วยนะครับ แล้วก็ดาวราหูก็จะดับดาวอาทิตย์อีก มันก็จะทำให้แบบ คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับในเรื่องของบริวาร ความรู้สึกของตัวคุณเอง รู้สึกว่าเหมือนแบบทำอะไรแล้วมันมีความสุขลดความสุขนั้นลดน้อยลงถอยลงไป เวลาดาวอาทิตย์เนี่ยกุมลัคนาจริงๆแล้วคุณจะมีพลังงาน energy ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าในช่วงของปีนี้ที่ดาวราหูเข้ามาทับลักกับชาวเมษ แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเดินผ่านดาวราหูและดาวมฤตยู ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ชาวเมษลัคนาเมษเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหา เพราะดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนราภะนะครับ แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะ อย่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงจนเกินไป ทำอะไรควรจะต้องแบบมีการวางแผน การวางกลยุทธ์นิดนึงนะครับ การคิดการตัดสินใจอะไรอย่าวู่วาม อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าทำอะไรโดยขาดสตินะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าดาวราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ ไอ้ช่วยส่วนช่วยนะนะครับ แต่ว่าดาวราหูเนี่ย มันช่วยได้นะ ถ้าไม่มีดาวอะไรที่อยู่กับลัคนาเมษเนี่ย มันก็ยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีจากเรือนลาภะนั่นเอง ตามจริงแล้วอ่ะดาวประจำตัวของคุณกับดาวราหูเนี่ยจะเขาเรียกว่าสลับเรือนกันเป็นอนุเกษตร บางคนอาจจะงงอะไรคืออนุเกษตร เพราะว่าบางคนไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ไทยมา หรือไม่ได้ศึกษามาก็อาจจะงงว่าอะไรคือตำแหน่งอนุเกษตร อนุเกษตรคืออะไรหรอ คืออนุเกษตรไม่ได้แปลว่าอนุภรรยา แต่มันแปลว่าอนุแปลว่ารอง มันแปลว่าได้เกษตรรอง มันแปลว่าความมั่นคงนะ แต่มันเหมือนแบบมั่นคงในระดับที่ว่าต้องผ่านความยากลำบากก่อน คุณถึงจะได้ความมั่นคงเหล่านั้น อะไรประมาณนี้ครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยคือ ก็ต้องแบบใช้เวลาในการคิดการตัดสินใจสักนิดนึงเนาะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะครับ ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารการเจรจา เพราะพุธอันธพาลวิวาทราหูทับลักษณ์ ก็จะทำให้เรามีปากเสียงมีการทะเลาะกับบุคคลอื่นมากขึ้น ภาวะอารมณ์ก็รู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจ มีคนขัดแข้งขัดขา มีคนทำอะไรที่มันเหมือนแบบ ไม่ชัดเจนกับเรานะครับ มือถือสากปากถือศีลอะไรแบบนี้เป็นต้น เราก็ต้องพยายามเตรียมมือนะครับ รับมือเนาะ แต่ยังมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรค้ำหลังลัคนาไว้เป็นเกษตรบดีด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีเมษลัคนาเมษก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีในเรื่องของดาวพฤหัสบดีที่เป็นเกษตรบดีค้ำอยู่ข้างหลังลัคนาเอาไว้ ทำให้ตัวคุณอ่ะสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ยังสามารถป้องกันการแบบ สูญเสียหรือมีสติในการยับยั้งชั่งใจได้มีสติในการมองคนอื่นได้ดีนิ่งๆเงียบๆสันโดษหน่อยแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยดีนะครับอย่าเพิ่งปฏิสัมพันธ์อย่าเพิ่งเซ็นกู้เซ็นค้ำนะครับในเรื่องของอะไรที่มันเป็นเอกสารสัญญาต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะมันอาจจะมีในเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นคดีความถามว่ามันจะหลุดพ้นไหม ก็อาจจะต้องใช้เวลาก่อนเพราะตอนนี้อาจจะยังตอบไม่ได้แต่ว่ามันก็มีโอกาสอยู่เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเป็นภพวินาศกับดวงชะตาอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support เบื้องหลังนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีในเรื่องของศักยภาพตรงเนี้ย คนใหญ่คนโตค้ำหลังไว้ก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือ back up อยู่เนาะดังนั้นชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยก็แบ่งรับแบ่งสู้ให้ดีการที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในภพวินาศเนี่ยนะครับมันป้องกันการพังทลายคุณต้องมีระเบียบแบบแผนในเรื่องของการวางกลยุทธ์ในเรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นิดหนึ่งเนาะ ในยุคนี้น่ะปี สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันเป็นปีแห่งโลกาภิวัตน์เราจะต้องแข่งขันขึ้นเวทีสู้กับบุคคลอื่นเราเดินออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยเรามีคู่แข่งขันตลอดเวลาดังนั้นคุณต้องพยายาม action นิดนึงแต่อย่าหุนหันพลันแล่นอย่าคิดอะไรทำอะไรรวดเร็วและว่องไวจนเกินไปนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของในเรื่องการเงินสำหรับชาวเมษกันบ้างอิทธิพลชาวเมษนะครับการเงินคือราศีพฤษภของดาวศุกร์เลขหกได้โคจรอยู่ที่ภพเรือนราพะร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวโอ้โหโกยลาภโกยทรัพย์มาเต็มๆเลยทั้งดาวประจำตัวทั้งดาวคู่ทั้งดาวเพศตรงข้ามทั้งดาว การเงินชาวเมษลัคนาเมษครับมีโอกาสในเรื่องของการที่คุณจะได้เพื่อนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนบางคนจะช่วยเหลือดี คอยสนับสนุนให้กับตัวคุณ อีกประเภทหนึ่งจะคอยหักหลังเราดิสเครดิตกับเราเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดได้เพราะดาว อาทิตย์กับดาวราหูนั้นดับกัน มันจะทำให้มีทั้งเพื่อนเพื่อนดีและเพื่อนไม่ดีคุณต้องพยายามเปิดรับดู สแกนคนให้ดีนะครับใครที่จริงใจกับเราใครที่ไม่จริงใจกับเราเราต้องดูนะเพราะว่าบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ที่เข้ามานะครับที่เข้ามาถึงตัวเราเองเลยบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสของการได้รับในเรื่องของการที่แบบบางทีอยากจะร่วมหุ้นลงทุนกับเรานะครับแล้วเขาก็แบบชวนเราไปทำการลงทุนแต่บางทีอ่ะได้คนที่ดีก็ดีไปรุ่งเลยแต่ได้คนที่ไม่ดีก็รุ่งนะแต่ถูกโกง ถูกหลอกแบบนี้เป็นต้นอันนี้ชาวเมษต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้มาขู่เนาะให้คุณเตือนแล้วก็แบบรับมือแล้วกันเนาะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูการเงินเนี่ยค่อนข้างได้สะพัดอู้ฟู่มากๆเลย ไม่อยากพูดอะไรมาก ถือว่าค่อนข้างมีการเงินที่เติบโตพัฒนาต่อยอด มีโชคลาภ มีลาภมีผล มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุน มีคนคอยแบบส่งเสริมอะไรที่ดีให้กับตัวคุณมากๆ เพราะเป็นดาวคู่มิตรกันด้วยนะครับ แต่มันมีข้อเสียอยู่เล็กน้อย ถามว่าทำไมต้องมีข้อเสียด้วย จะดีหมดอยู่แล้วเชียว ในดวงชะตาถ้าทายดีหมดก็ไม่ต้องดูดวงหรอกครับ เพราะว่าดีแล้ว แต่อันนี้เราต้องมาดูเพราะอะไร เราต้องการแบบแผนการรองรับ อย่างที่บอกดาวราหูจะทับดาวอาทิตย์ ระมัดระวังจะถูกหลอก ฟังอะไรเราต้องรู้จักพิจารณาให้มากนะครับ เปิดรับโสตสมอง เปิดรับโสตในเรื่องของหูของเราให้ฟังให้เยอะๆ ใครพูดอะไร ใครเตือนอะไร รับฟังนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้ อิทธิพลของดาว ที่บอกไปนะครับ ดาวอังคารเนี่ยมันมาจากภพเรือนตัวตนของคุณ แต่มันก็มาจากภพเรือนมรณะด้วย ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสได้ลาภได้ผลจากการสูญเสีย นะครับ อันนี้ยังขอว่าโอเคอยู่ แต่มันกุมกับดาวการเงิน มันอาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงนิดหน่อยเท่านั้นเอง คุณได้เงินเยอะ คุณก็จะเสียเงินเยอะ ประมาณนั้น ก็พูดง่ายๆ คือได้เงินเยอะ คุณก็ใช้เงินมือเปิบอะประมาณนั้น เพราะมาจากดาวประจำตัวด้วย ใช้ในตามอารมณ์ ใช้ในตามความรู้สึกเยอะเกินไป อันนี้ต้องจัดสรรปันส่วนเรื่องการเงินนิดหนึ่งเท่านั้นเองเนาะ บริหารการเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการงานกันบ้าง ดาวการงานคือดาวเสาร์นะครับ ราศีมังกรเนี่ยเป็นดาวการงานทับอยู่ที่ลัคนา เอ่อ ทับอยู่ที่เรือนการงานเป็นเกษตรบดี จริงๆแล้วเนี่ยการงานต้องมีการวางแผนนิดนึงนะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อย หนักหน่อย เพราะดาวเสาร์เนี่ยเบียนกันกับดาวทั้งหมดห้าดวง คำว่าเบียนคือเขาเรียกว่ามุม มุมฉาก คำว่ามุมเบียนมุมฉากเนี่ยมีทั้งหมดหลายชื่อมาก จตุโกณนะครับ ในทางภาษาโหร จตุโกณคือมุมฉาก นะครับ มุมเบียนก็คือมุมฉากนะครับ ถามว่ามันไม่ดีใช่ไหมมุมเบียน ใช่ครับ มุมเบียนคือมุมที่ไม่ดี แต่มันก็อาจจะเป็นอยู่ในจตุสไดเกณฑ์อะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ทวารนะเนาะ มันก็ยังมีผลลัพธ์ที่ดีตรงที่ว่าถึงแม้คุณจะเหนื่อย ถึงแม้คุณจะแบกภาระ ถึงแม้คุณจะรู้สึกเหมือนแบบอึดอัดใจบ้าง ทำอะไรต้องรู้จักวางแผน ทำอะไรต้องรู้จักอดทน อดกลั้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยังไงการงานก็มีโอกาสที่จะเติบโตมั่นคงเข้มแข็งที่ดี เพราะดาวคู่ศัตรูของดาวเสาร์เนี่ยออกไปหมดแล้ว ไม่มีดาวที่อยู่แล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับ จะมีโอกาสในเรื่องของการทำงานนั้นดีขึ้น ใครที่มีความอึดอัดมีความรู้สึกที่แบบกินแหนงแคลงใจกับคนอื่นอะไรแบบนี้หรือมีการงานที่มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาในอดีตเนี่ยมันค่อยๆเคลียร์คลี่คลายแล้วค่อยๆดีขึ้นแล้วการลงทุนก็โอเคมากขึ้นไหลลื่นมากขึ้นการงานก็ไหลลื่นมากขึ้นเสียอยู่อย่างเดียวคือระมัดระวังการที่จะถูกหลอกถูกโกงเท่านั้นแหละนะครับนอกนั้นคือดีเกือบหมดแล้วสำหรับชาวเมษเนาะดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลพยายามแค่สอดส่องดูแลแล้วอย่าหลงละเลงนะครับพยายามสแกนคนนิดนึงเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวเมษคือราศีตุลครองด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรอยู่ที่ราศีกุมทับกับดาวประจำตัว ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรอีกต่างหาก ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษนี่คือค่อนข้างเด่นปังมากๆเลยนะครับมีความสุขมีความหวังมีการเจริญเติบโตมีในเรื่องของการพัฒนามีคอมมิตมีการรักมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีบางคนมีโอกาสได้มั่นหมายกันบางคนมีโอกาสได้คอมมิตบางคนได้แต่งงานบางคนได้ในเรื่องของความสุขความหวังที่รอคอยอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคในอดีตนะครับที่มันยืดเยื้อเรื้อรังมาคลาคาซังมา มันกำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้วกำลังจะมีอนาคตที่สดใส กำลังจะมีอะไรที่มันมีการแบบเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเป็นสิ่งที่คุณรอคอยเป็นสิ่งที่คุณนั้นอยากจะได้อยากจะเติมเต็มอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่แบบ แบบเนี้ยที่คุณอยากได้เนี่ยมันจะได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษยินดีและดีใจกับคุณด้วยที่คุณจะได้รับความสุขนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ใครที่แบบมีคู่คนใหม่เข้ามาอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวราหูทับอาทิตย์นะก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ในช่วงของ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนอยู่นะครับเพราะว่ายังไงซะดาวประจำความรักความสัมพันธ์นะครับมันดีก็จริงแต่ดาวที่มากลุ่มรักของคุณเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาและอุปสรรคตรงที่ว่า คืออาจจะแบบไม่มั่นคงในช่วงแรกแหละเอางี้แล้วกันเนาะค่อยๆคบกันไปดูในระยะยาวสักนิดหนึ่งเนาะอย่าเพิ่งตัดสินใจในช่วงเดือน เมษาแล้วก็พฤษภาค่อยๆดูกันไปก่อนสักนิดหนึ่งรอให้ดาวอาทิตย์เนี่ยเดินผ่านดาวราหูออกไปในราศีพฤษภน่าจะเป็นช่วงประมาณ กลางเดือนพฤษภาเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะช่วงนี้ก็คงต้องดูดูกันไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งคอมมิตเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของความสุขความหวังที่ดีนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ